เรายังมีศิลปินเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งท่านนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเสียงปรบมือต้อนรับกับดีเจโซดา แข่งดีเจโซดาดีเจอะไรดีเจชรารู้จักดีเจโซดาด้หรเอไมไม่รู้จักได้ไงถ้าดีเจโซดารู้จักนี่อันนี้ต้องรู้จักแน่นอนอะไรจังหนก็บอหลุดดาวด้าเด้จังดก็บลดดาดจังใดก็บลด พอเวลาแป๊บครับกลับบ้านอา้าวเดี๋ยวกลับไปไหน่ะคิดถึงแม่มึงไงครับลูกวันเกิดกล้าวสิ่งไหนที่พ่อทุเลศได้มันพยายามไมิ่พ่อทำสบายใจยังไงแจ๊ดอะไรทนสบายใจยังทนไม่ได้อะเน,นี้ยได้ฮะทำไม นี่จะให้พูดไหมเรื่องพ่อเนี่ยจะพูดอะไรอีกอ่ะนี่เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรฟังพ่อพี่เนี่เป็นเป็นคนแก่ที่หลามกมานี่จะพูดอะไรอะไรจะให้พูดไหมจะใพูดเปล่าถ้ามึงแน่ใจพูดไปเลยแจ๊ดพูดใส่ไม้ด้วยเดี๋ยวเด็กอยู่แล้วพ่อจะเสียไม่ต้องไม่กลัวเสพพูดเลยกูมีอะไรอ่ะเมื่อวานนี่เมียหนูอยู่ในรถเมียหนูนอนอยู่พ่อเปิดประตูเข้าไปในรถพ่อไปจับนมเมียหนูอ่ะอ๋อเดี๋ยวนี้ดังแล้วกูจับนมเมียไม่ได้เหรอ ดัง้วดัง้วไม่พ่อมันไม่เกี่ยวกับดังไม่ดังแต่นี่มันคือเมียหนูพ่อจับนมเมียหนูไม่ได้แล้วมึงดูดมึงดูดนมเมียกูล่ะอ้อาวไอ้นี่ไม่แฟร์กูคเคยว่าอะไรมึงสักคำไหมดูดไม่ดูดเปล่านะครับปากดูดมือยังขยำอีกเร็วไหมอะ เอ้าแล้วพ่อมาพูดเรื่องโมงเรื่องแม่หนูจะค่นเขาคิดว่าแม่หนูไม่ดีเลยฮ้ยถ้าเขาว่าแม่ไม่ดีอย่าไปเชื่อเขาทําไมอ่ะแม่มึงเ่ยดีพ่อรู้ได้ไงกูลองแล้วบอกแล้วไงว่านี่อยู่วงแบบนี้นี่ห้ามเล่นทะลึ่งห้ามเล่นอะไรตึงตังไม่ได้ทะลึ่งสองแง่สองง่ามพูดไปฟังเถียงอะไรออ๋จะไปเถียงเถียงอะไรฮะเถียงอะไรเถียง ครับเสียง,ง,งฮะแจ็คครับอย่าทำพ่อครับพ่อกลัวแล้วครับกลัวเจ็บปอกลัวมึงตกนรกได้อีสัตวจ์จะพูดด่าใครสัตว์เนี่ยด่ามึงไงแจ็คไรสัตว์ได้ลูกใครลูกไอ้เฮียเนี่ยร้อ,องเพลงเลยร้องเพลงเลยไม่อยากพูดอะไรมากร้องเพลงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะ จัดไปเลยเพลงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะดูเธอทำเจอะประจบร้องให้ดีด้วยไปยืนข้างหน้าแล้วแต่พี่สั่งนะครับมาใสาวงแลวเยอะเยอะร้องให้ดีนะร้องให้เด็กชอบอะ่ะรู้ป่ะ